บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว การสร้างบารมี เป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่ต้องทำ และสามารถทำได้ทุกๆวาระ หากมีจิตผ่องใส มีใจศรัทธา และก็ทุ่มเทสร้างความดีอย่างเต็มกำลัง อานิสงส์อันไม่มีประมาณก็ย่อมบังเกิดขึ้น จะทำให้เราสมปรารถนาในชีวิต เพราะ ตราบใดที่ชีวิตของมนุษย์ทุกคน ยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลส เสบียงบุญก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดของชีวิต ดังนั้น เราจะต้องสร้างบารมี โดยมีใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์ ที่ทุกลมหายใจของท่าน เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอย่างเดียว เมื่อจิตใจของเรา ฝักใฝ่กับการสร้างบารมีอย่างแท้จริง จิตใจก็จะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลและมรรคผล ที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ ในอุปเสนวังคันตะปุตตะเถราปทานะความว่า จริมังวัตเตไมหังภวาสัพเพสมุหตา ทาเรมิอันติมังเทหัง เจตวามารังสวาหนัง เมื่อชีวิตของเราในภพสุดท้ายเป็นไปอยู่ เราถอนภพขึ้นได้ทั้งหมด ชนะมาร พร้อมทั้งเสนามารทั้งหลายแล้ว ทรงไว้ซึ่งร่างกายอันมีในที่สุดไว้ ถ้อยคำอันเป็นมงคลนี้เนี่ย เป็นคำกล่าวของพระอรหันตเถระ รูปหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ท่านกล่าวมาด้วยความโสมนัส ที่ตัวท่านเอง สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ อันสูงสุดของชีวิต เป็นเสมือนเครื่องยืนยันว่า ท้ายที่สุดของทุกชีวิต ที่เกิดมาแล้ว สามารถเอาชนะพญามาร พร้อมทั้งเสนามารทั้งหลายได้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะการชนะพญามาร พร้อมทั้งเสนาได้ ชีวิตก็จะเป็นอิสระ ไร้เครื่องพันธนาการ มีแต่ความสุขที่แท้จริง เป็นเอกันตะบรมสุข ที่เกิดจากการบรรลุกายธรรมอรหัต พระเถระที่หลวงพ่อนำคำของท่านมากล่าวนี้ ชื่อว่า อุปเสนวังคันตบุตร เป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอย่างแท้จริง ท่านมีประวัติชีวิตของการสร้างบารมี ที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ควรที่ ลูกๆจะรับทราบ แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้อย่างท่าน ในอดีต ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า ปัทมุตตระ พระเถระได้เกิดในครอบครัว ของผู้มีฐานะดี อาศัยอยู่ในกรุงหังสวดี ในยุคนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีศูนย์กลางการเผยแผ่ธรรมะ อยู่ที่นั้น พ่อค้าธนบดีและมหาชน ต่างก็เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใส ในพระธรรมคำสอน รักในการสร้างบารมี ทุกๆวัน ก็จะพากันมารวมตัวเป็นหมู่เป็นคณะ เดินทางไปที่พระวิหารเพื่อฟังธรรม กุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ก็เช่นกัน พอเติบโตขึ้น เห็นผู้คนทั้งหลายพากันเดินไปเป็นกลุ่มๆดูเป็นระเบียบสวยงาม ก็เกิดความเลื่อมใสในหมู่คณะ ได้เดินตามสาธุชนเหล่านั้น ไปถึงพระวิหาร แล้วก็นั่งฟังธรรมร่วมกับอุบาสก อุบาสิกา ในวันนั้น พระบรมศาสดาทรงตั้งพระภิกษุองค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศ กว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเลื่อมใส ตำแหน่งเอตทัคคะนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่พิเศษ ไม่ใช่จะมอบให้ผู้ใดผู้หนึ่งได้ทั่วไป ผู้ที่จะได้ตำแหน่งเอตทัคคะนี้เนี่ย ต้องสร้างบารมีที่พิเศษกว่าผู้อื่น และก็ตั้งความปรารถนา อย่างแรงกล้า มุ่งสร้างบุญอย่างเต็มที่ จึงจะสมความปรารถนาได้ ในวันนั้น กุลบุตรนั้น เห็นพระภิกษุอรหันต์ ที่ได้รับการแต่งตั้ง ก็ปรารถนาจะเป็นเช่นนั้นบ้าง ตั้งแต่วันนั้นมา ก็ได้ตั้งใจอุปถากบำรุงพระบรมศาสดา อย่างเต็มที่ ได้บำเพ็ญบุญจนตลอดชีวิต มีบุญพิเศษอย่างหนึ่ง ที่ได้ทำในภพชาตินั้นก็คือ มีอยู่วันหนึ่ง ท่านเห็นดอกกันนิกากำลังบาน ดูสดชื่นสวยงาม จึงเด็ดดอกกันนิกา เอามาประดับที่ฉัตร แล้วก็ยกฉัตรขึ้นกั้น ถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ถวายบิณฑบาตด้วยข้าวที่ปรุงด้วยน้ำนมอย่างดี มีรสอร่อยประณีต โดยถวายพระภิกษุ9 รูป มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระผู้มีพระภาค ทรงเห็นกุลบุตรนี้ ตั้งใจบำรุงพระองค์ และได้เอาดอกกัณณิกามาประดับฉัตรถวาย ทรงมองเห็นมหานิสงส์ที่บังเกิดขึ้น และทราบความปรารถนาของกุลบุตรนี้ ทรงพยากรณ์ว่า ดูก่อนมานพ เพราะความที่ท่านเป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใส ได้ถวายดอกกัณณิกาประดับฉัตร และทานที่ท่านทำก็ละเอียดประณีต ท่านจะได้สมบัติใหญ่ จะเข้าถึงเทวสมบัติ เป็นท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงส์30 ครั้ง จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ที่สมบูรณ์ด้วย จักรพรรดิสมบัติ 21 ครั้ง และจะเป็นพระราชาอีกนับครั้งไม่ถ้วน ในอนาคตกาล ท่านจะได้บวชในศาสนาของพระสมณโคดม แล้วจะได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ชนะมารพร้อมทั้งเหล่าเสนามารอย่างสิ้นเชิง พอได้ฟังคำพยากรณ์จากพระบรมศาสดา ก็ยิ่งทำให้ท่าน เกิดมหาปีติอย่างท่วมท้น และเชื่อมั่นในอานุภาพแห่งบุญ ที่ตนเองได้สร้าง ตั้งแต่บัดนั้นมา กุลบุตรนี้ก็ยิ่งสร้างบุญ เพิ่มขึ้นทุกๆวัน พอละจากโลกนี้ไปแล้ว ได้เข้าถึงสวรรค์สมบัติ ตามพุทธพยากรณ์ เสวยทิพยสมบัติ เป็นท้าวสักกะถึง30 ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีรัตนะทั้ง7ประการ อีก21 ครั้ง ได้เป็นพระราชาในประเทศราช อีกนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะไปเกิดในที่ใดๆ ก็สมบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยสมบัติอันยิ่งใหญ่ มีความสุขไปทุกภพทุกชาติ ในชาติสุดท้าย ท่านได้มาเกิดในสมัยพุทธกาล ถือกำเนิดในครรภ์ของนาง รูปสารีพราหมณ์ ในนาลันทคาม ญาติพี่น้อง ได้ตั้งชื่อให้ว่า อุปเสนะ อุปเสนกุมาร เป็นกุมารที่มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดมาก เป็นที่รักของหมู่ญาติทั้งหลาย พอเติบโตขึ้น ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนเจนจบพระเวท ซึ่งเป็นความรู้ สูงสุดของวรรณพราหมณ์ เมื่อศึกษาเจนจบแล้ว อุปเสนพราหมณ์ก็มาฉุกคิดว่า ความรู้ทั้งหมดที่ท่านมีอยู่นี้น่ะ ไม่สามารถที่จะนำออกจากทุกข์ได้ ยังเป็นความรู้ที่ทำให้ติดโลก ติดภพ ท่านจึงหาทางที่จะหลุดพ้น จากวังวนของความทุกข์ บุญในตัวที่เคยสร้างเอาไว้ในอดีต ก็คอยตักเตือนอยู่อย่างนี้นะ จนกระทั่ง ได้ข่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นในโลก และได้ออกประกาศพระสัทธรรม ที่สามารถ นำออกจากทุกข์ได้ อุปเสนพราหมณ์จึงเข้าไปหาพระบรมศาสดา พระองค์ทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์ ทำให้พราหมณ์เกิดความเลื่อมใส จึงตัดสินใจออกบวช ในพระพุทธศาสนา บวชได้พรรษาเดียว หลังจากอุปสมบท ก็ได้ให้กุลบุตรคนหนึ่ง บวชในสำนักของตน แล้วก็พากุลบุตรนั้น เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาทราบว่า ภิกษุบวชใหม่นั้น เป็นสัตธิวิหาริกของอุปเสนภิกษุ ผู้มีพรรษายังไม่ครบ10จึงกล่าวติเตียนว่า เธอเป็นผู้ที่เวียนมาเพื่อความเป็นผู้มักมากเกินไป อุปเสนภิกษุ ถูกพระบรมศาสดา ติเตียนอย่างนั้นก็คิดว่า สิ่งที่พระบรมศาสดาตักเตือนเรานี้เนี่ย เป็นสิ่งที่พระองค์ปรารถนา ที่จะให้เราได้คิด ไม่ทำอะไรเกินตัว และไม่เหมาะไม่ควรกับภิกษุที่บวชใหม่ เราควรที่จะนำพระดำรัสนั้นมาเตือนตน และเป็นกำลังใจ ในการปฏิบัติธรรม สิ่งนี้ จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรา ผู้ปรารถนาความหลุดพ้น เมื่อท่านคิดอย่างนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ตั้งใจทำความเพียร จนกระทั่ง บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน หลังจากที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว พระอุปเสนเถระ ก็สมาทานประพฤติ ธุดงควัตรทั้งหมดด้วยตนเอง แล้วก็ยังชักชวนให้ผู้อื่นปฏิบัติธุดงควัตรนั้นด้วย ข้อวัดปฏิบัติของท่านงดงาม น่าเลื่อมใสมาก ไม่ว่าเพื่อนสหธรรมิก หรือสาธุชนทั้งหลาย หากได้พบปะ สนทนา และเห็นข้อวัดปฏิบัติของท่าน ต่างก็พากันชื่นชม เลื่อมใส และโจษจันจนเป็นที่กล่าวขาน พระบรมศาสดามองเห็นบุญในอดีต ที่พระเถระเคยตั้งความปรารถนาเอาไว้ พระองค์จึงตั้งพระเถระไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเลื่อมใส เห็นไหมจ๊ะ ว่าผลแห่งบุญนี้เนี่ย ไม่มีทอดทิ้ง ผู้ที่ตั้งใจสร้างบุญเอาไว้ดีแล้ว แม้เกิดไปในภพชาติใดๆบุญ ก็ยังคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ส่งผลให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ ชีวิตก็มีแต่ความสุขทุกวันทุกคืน เมื่อเรารับทราบกันอย่างนี้ ก็ให้ตั้งใจมั่นในการสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำทุกๆบุญที่มาถึงเรา ทั้งทานศีล ภาวนา และบุญพิเศษต่างๆให้ครบ สรุปก็คือบารมี10 ทัศ ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ อย่าได้ละเลยการสร้างบุญ ผลบุญที่เราสร้างไว้ ไม่มีทอดทิ้งเราไปไหน เราต้องได้รับผลอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ